สะดุดหินไม่ว่า
ฮะ
ระวังสะดุดรัก <laughs> หยุดแค่ตรงนี้เปิดมาปุ๊บต้องว้าวอย่างแน่นอนเปิดเลย
เอ้ยอ่ะ เออ พัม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 พั
ว้า
ม
เปิด
ว
พัม
เป็นยังไ
อ่า
โอ้
ง
ย
อ่า
นี่เราอยู่ที่ไหนอะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
โอ้โห
Yoshinogawa
หุยแม่น้ำด้วยอะอากาศเย็นสบายม่าก
ใช วันนี้เนี่ยเราน่าจะได้แบบมาเสพอะไรที่มันบรรยากาศแบบชิลๆชิลๆนะ
นี
โอ้ยจริงเหรอ่
โดยการแบบว่าล่องเรือโอ้
เราเนี่ยได้นั่งนะฮะเอาขาสอดไปที่โต๊ะอุ่นๆด้วยอุ่นขาอุ่นใจและอีกอย่างหนึ่งคือแถมยังต้องดูวิวพร้อมกับพี่สองคนที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้
เออเออ
เออเป็นไงคือผมเนี่ยสุดยอดหน้าตาผมเนี่ยนะอย่างละไม้คล้ายกับน้า นายไม่ใช่น้าเดชน์น้าคอม
พี่แปนมัวแต่โม้ยนั่นแหละเรือจะออกแล้ว
เอ้า ไปตอนไหนวะเออรอด้วยรอด้วย เอาละครับตอนนี้นะ
โอ้
ครับผม
ฮะ
ค่ะ
เราทั้งสามคนก็ได้ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
ใช่แล้ว
เออ
น้ำมันสีเขียวๆแต่ว่าที่มันเขียวอย่างนี้อ่ะมันใสมากเลยค่ะ
เออ
น้ำใสไหลเย็นแลเห็นตัวปลาแหวกว่ายติดเต็มตามาเป๋ว
และ
มาเปียวเปียว
ๆเรามาต่อกรกันดีกว่าเคยเรียนภาษาไทยมาเปล่า
อ่า
เคยค่ะ
ได้เกรดเท่าไหร่
เกรดสี่ค่ะ
นี่พี่แชมป์สี่เหมือนกัน
สีอะไรคะ
สี่ปีอะที่เรียน <laughs> วันนี้แสนดีใจเป็นหนักหนาโต๊ะตึงๆ
มาแล้วมามาล่องเรือกันที่นี่
ที่หุบเขาแห่งนี้นั้นว่าดี
หรือ
เฮ้ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
เอ้ย ดูที่นี่แล้วแสนสบายตาเออ
โอ้ ยสุดยอดสุดยอด
เออเอาแล้ว
อ่าทางด้านหลังของเราเป็นไงครับดูโอ้โหสวยมากเลย
เออ ครับผม
เป็นไงล่ะคะฟินกันเลยได้ล่องเรือชมความงามของหุบเขาโอโบเคะตอนนี้กำลังล่องเรืออยู่ในแม่น้ำ Yoshinogawa โขดหินทั้งสองฝั่งของหุบเขาโอโบเคะมีชื่อเสียงมากเลยนะคะเกิดจากพื้นมหาสมุทรตั้งแต่เมื่อ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านปีมาแล้วค่ะเรียกโขดหินผลึกโขดหินจะเหมือนการนำแผ่นหินมาวางซ้อนกันตามที่เราเห็นเลยค่ะและบางโขดหินก็จะเกิดการกัดเซาะของน้ำค่ะทำให้โขดหินมีลักษณะที่สวยงามแตกต่างกันออกไปค่ะเรียกว่าล่องเรือได้ชมความงามไปด้วยฟินสุดๆไปเลยค่ะ
โอ้
โอ้
ว้าว
ย
เป็นยังไงเราเคยเจออะไรแบบนี้ไหม
ยังไม่เคยเลยพี่
การที่เราล่องเรือมาเนี่ยนะครับมันคือการที่เราเนี่ยมองโขดหินเนี่ยเป็นรูปต่างๆบางคนก็จะเห็นเป็นรูปสิงโตบ้างบางคนก็จะเห็นเป็นรูปอื่นๆบ้างก็แล้วแต่จินตนาการ
อ่า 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 ครับ อืม
นะครับ
มีน้ำตกไหลลงมาด้วยอ่ะ
โอ้ เออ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 
มันไหลมาจากบนเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใครซักผ้าเนาะ
ไม่ใช่ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็
ครับ
แล้วก็
กำลังจะกลับแล้ว
ใช่
อ่า
เสียดายเนอะแป๊บเดียวเอง
ก็มีความสุขแล้วอ่ะได้มาแค่เนี้ยเพราะว่ามาได้เห็นอะไรที่ยังไม่เคยเห็นเนี่ย
อ่า
คุ้มค่ะพี่ โอ้
โอ้ย
ย โอ้ย
สดชื่น
สวยมาก
ดีจังเลย
ใช
ส่นุกมากเลยนะครับ
ครับ
ชอบอ่ะอยากไปอีกอ่ะมีที่ไหน
อยากไปอีก
อ่า
ไหมอ่ะที่นี่อ่ะ
มีที่ไหนอีกไหม
ที่นี่ว่าฟินแล้วที่ต่อไปบอกได้คำเดียวสุโกยมากแถมความเสียวให้ด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่
อะไรอะอะไรอะไรอยากรู้อ่ะ
นะ อยากรู้
อยากมาเอาผ้ามาปิดตา
มา
โอ
มานี่เลย
้ ที่ไหนอะพี่
อืม
ใกล้จะถึงแล้วแป๊บหนึ่ง
โอ้
ใกล้ละใกล้ละ
ย
ใกล้แล้วเอ
เอ
เฮ้ยพี่
อ
อ
พอเปิดตาพี่รับรองเลยว่าต้องร้องว้าว
ไปไหนอะ
ว้าวอย่างแน่นอนเอาละ
ได้กลิ่นอะไรด้วยอะ
ถึงแล้ว
เออ
หอมจังพี่พามากินของเหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันยิ่งกว่ากินอีก
ใช่เปิดตาเลยไหม
เปิดตาเลยได้ไหมอะ
เปิดตาเลยค่ะ
เปิดเล
เปิดตาเลยได้ไหม
ยพับ
เป็นยังไงที่นี่
โอ้
อ๋อ
โอ้พี่พาหนูมากินเหรอ
เดี๋ยวแค่ทางเข้า
อ่า
ข้างในนะครับเป็นสะพานที่สร้างมาจากเถาวัลย์เนี่ย
อ่า
ทั้งหมดเลยสร้างจากมนุษย์ด้วยนะมนุษย์เป็นคนทำขึ้นมานะ
อันนี้พี่ก็ไม่รู้
เฮ้ยบ้าแล้วเขาทำได้ไง
ไม่รู้เดี๋ยวก็ต้องไปดูข้างในอ่ามีชื่อว่า Kazurabashi อยู่ด้านใน
ทำไม เฮ้ย
ไปดูไหม
ข้างในเหรอ
ไปดูสิแต่ก่อนที่จะ
เออ
ไป
ไปเนี่ยเออมันมีของกินตรงนี้นะ
ไปไปไป หมดแล้ว
เออ
เอามาใหม่
เฮ้ยดีนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โห พี่ โอ้ยเจ๋งมากอ่ะ
ไงจ๊ะ
อ่า
เจ๋งสิจ๊ะ
เนี่ยสะพานเถาเดือนจริงๆด้วย
เอ๊ะ
สะพานเถาปี
เอ๊ะสะพานเถาวัลย์เอ๊ะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วเดี๋ยวเราลองไปเดินกันไหมไป
พี่กลัวเปล่า
ไปพาสี่ขาไปส่งหน่อย
โอเค
ได้ข่าวว่ากลัวความสูง
อะไร
โอ้โห สวยงามมาก ๆ ค่ะ กับสะพาน Kazurabashi สะพาน Kazurabashi ในอดีตเป็นสะพานแขวนที่สร้างจากเถาวัลย์สำหรับการขนส่งสินค้าค่ะ และขนย้ายผู้คนข้ามแม่น้ำเหนือหุบเขาอิยะ สะพาน Kazurabashi เป็นสะพานที่ใหญ่ที่สุด และมีชื่อเสียงมากที่สุดเลยค่ะ สูงและเสียวขนาดนี้ทั้ง สาม คนคงจะสนุกกันน่าดูเลยล่ะค่ะ
เอาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเรานะครับอยู่ตรงทางเข้าพอดีเลย
เอา ครับ อ่า
นะครับ
เริ่มกลัวแล้ว
เริ่มกลัวทำไมอะคะกลัวความสูงเหรอ
กลัวขามันเล็กแล้วมันจะตกล่อง
อ๋อ
เฮ้ยคือตอนแรกเนี่ยดูไกลๆเนี่ยไม่คิดว่าไม้เนี่ยมันจะห่างกันขนาดนี้
อ่า
อัน
ระวัง
ใกล้ๆเลย
นี้มันแบบมันห่างมากคือเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กลัวเปล่าพี่กลัวเปล่าอย่ากลัว
เป็นคืบอ่ะ
ใครถึงก่อนชนะเอา
ลองดู
โอเค
ไม่ใช่
ไป
ไปเลยนำเลย
เอามาเลย
มา
ไม่แข่งนะฮะ
จับดีๆนะ นะครับตอนนี้นะฮะเรานะครับก็กำลัง
ครับ อืม
ข้ามมานะ
ครับผม
เป็นไงพี่
เฮ้ยดีเลยนะ feel บนนี้เนี่ยแบบอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยคือสะพานตรงนี้เนี่ยเขาเสริมใช่ไหมเป็นเสริมเป็นแบบเคเบิลลงไปอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงของนักท่องเที่ยว
ครับผม ครับผม
และสมัยก่อนล่ะลองคิดดูถ้ามันไม่มีเคเบิลอะไรอย่างเงี้ยมันจะน่ากลัวขนาดไหนอะใช่ไหม
อืม ใช่
นะไม่น่าเชื่อนะครับผมว่าคนสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ครับ
คือเขาสามารถนะครับอยู่กับธรรมชาติอย่างกลมกลืนนะเอาแบบเถาวัลย์มาทำสะพานอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้วเถาวัลย์มันแบบแข็งแรงมากด้วยอะค่ะแล้วเขาสามารถเอาเถาวัลย์พวกนี้มาทำให้มีความสวยงามแบบธรรมชาติมากๆที่แบบ
ใช่ อืมอืม
สุดยอดอุ้ย
อีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ย
นั่นก็คือ
เออ เออ
ต้นสนเหล่านี้รับน้ำหนักสะพานเนี่ยไว้ทั้งหมดเลย
ฮะ
อ่าเห็นไหมฮะ
เออ
เออ
ดูความใหญ่ของมันเห็นไหม
จริงด้วย
ประมาณผมว่าน่าจะสองคนโอบอายุน่าจะ
สองคนโอบ
อืม
เป็นร้อยร้อยปีต้นสนเหล่านี้นะครับรับน้ำหนักเนี่ย
อ่ะ
ค่ะ
สะพานไว้นะฮะแต่ไม่ใช่แค่เป็นปีนะ
ทั้งหมดเลยอะ
อืม
แต่คือมีมากี่ปีแล้วอะ
เออนานมาก
เออ นะ
มีมานานมากนะครับแล้วก็
สุดยอด
ร่วมกับเถาวัลย์นะที่คอยแบบว่ายึดรั้งกันไว้ให้คนเนี่ยสัญจรผ่านไปผ่านมาได้
ใช่ อืม
รวมถึงปัจจุบันนี้ก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาแบบว่าสัมผัสบรรยากาศ
ค่ะ
ได้มาลองข้ามสะพานกันด้วยคนสมัย
อืม ใช่
ถ่ายหนังได้พี่
ก่อนเนี่ย เก่งมาก
ใช่
เก่งมาก
เก่งมากที่ทำสะพานได้แบบนี้
ใช่ อะไรพี่
อะไรที่ทำอะไร
หนาว
หนัก
หนาวเริ่มหนาว
อะไรวะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพากลับ
เดี๋ยว
ทางนี้
ทางเดิม
อะไรพี่ก็เรามาทางนี้
เออไปทาง
ทางนี้ก็ขับได้
มานี่เดี๋ยวพี่หนาวดิ
เหรอ
โอ้ยทางนั้นยิ่งหนาวกว่าเดิมอีก
หนาวก็เดิม
เอาเหรอ
เออ
อ๋องั้นไปทางนี้
ลม
นี่โอ้
ไปทางนี้ไป
แรงมาก
ยทางนั้นนี่สั่นเลยแหละ โอ้ยสวยใช่ใช่
สวยจนหยดสุดท้ายเลยนะคะ
เออ
หนาวจนหยดสุดท้ายด้วย
หนาว
ผมว่าที่เนี่ยเจ๋งมาก
ใช่
ผมชอบชอบมากผู้หญิงคนนั้นน่ะผมชอบ
อืม โอ้พี่ก็ชอบเมื่อกี้จะเดินเข้าไปขอไลน์เลย
เออ
หมายถึงสะพาน
ไม่ได้เลยนะคะ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
โอ้โหนี่เราเที่ยวเพลินเลยนะเนี่ย
ใช่เฮ้ยมันก็จะหมดวันเดี๋ยวแสงก็จะหมดแล้วดิ
โอ้โห
ก็ใช่อะดิโอ้โหตายแล้วและที่พงที่พักเราอะจะไม่
เออ ฮะ
พักสิพี่พักดิ
นอนกันใช่ไหม
นอนสิครับ
เที่ยวมาก็ต้องพักด้วย
เออ
ดีมากเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
อืม
พี่เนี่ยจัดที่พักไว้แล้ว
จริงเหรอ
แต่ยังไม่บอกว่าคือที่ไหน
เออ
เออ
ไม่บอกนี่คือไม่รู้หรือเปล่า
ปิดตาต้องปิดตา
เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
ก่อน ไป
ไป
รู้ปะการรับประทานอาหารให้อร่อยในฉบับคนญี่ปุ่นต้องทำยังไง เมื่อคุณกินอาหารจำพวกเส้น ไม่ว่าจะเป็นราเมง อูด้งโซบะ ต้องใช้ตะเกียบคีบเส้นและสูดเสียงให้ดังเข้าไว้ค่ะคุณขาส่วนน้ำในชามก็ยกซดน้ำซุปด้วยเสียงดังๆเลยค่ะ คนญี่ปุ่นถือว่าเป็นการให้เกียรติกับเชฟมากๆ ไม่เชื่อลองไปทำดูนะคะ อิตาดากิมัส
นี่ยังบุกกันไม่พออีกเหรอฮะ
อ้าวก็บุกไง
บุกป่าฝ่าดงมาขนาดนี้ยังต้องมาทำบุกกันอีก